มาเก็บหอมหัวใหญ่เจ้า ตี้ปลูกไว้นะเจ้านี่นะ อันนี้ก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็ยังหอมหัวใหญ่สีม่วงนี่นะเจ้า ยังบ่ได้ตันถอนเตื้อเลยนะเจ้า เดี๋ยวก็จะเก็บใส่กระสอบไปไว้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วนะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้สุพรรณก็จะมาถอนหอมหัวใหญ่นะเจ้าเนาะ หอมหัวใหญ่ตี้สุพรรณปลูกนี่ก็มีอยู่สองชนิดนะเจ้า ก็มีสีม่วงนะเจ้าเนาะ สีม่วงกับสีธรรมดาเนี่ยเจ้า อันนี้เขาเรียกว่าไปกันยางผ้านะเจ้า เป๋นหอมหัวใหญ่สีม่วงนะเจ้าเนาะ ยางผ้านะเจ้า ยางผ้า เรียกว่าหอมหัวใหญ่เนาะ ภาษาเกาหลีเนาะเจ้าเนาะ สุพรรณก็จะถอนเอาไปไว้ปู๊นนะเจ้า บนบ้านแจ้ปู๊นนะเจ้าเนาะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วนะเจ้า ก็จะเก็บไปไว้ หญ้าก็ฮก หอมเขาแต่หัวใหญ่ๆ เจ้า หอมตี้สุพรรณปลูกหัวบ่ใหญ่เนาะ โอ้ หัวน้อยเนาะ ปลูกไว้ปอได้กิ๋นจ้านี่ เน่าทิ้ง ตึงหญ้าตึงหอมเจ้า ดินก็แข็งตวยนะเจ้า ถอนยาก ต้องใจ๊ขอนี่จ้วยขุดเอานะเจ้า อันไหนตี้ดึงขึ้นบ่ได้เฮาก็ขุดเอานะเจ้า ก็ปลูกบ่หลายได้เจ้า ปลูกไว้เม้ากิ๋นแต่ละปี๋นะเจ้า หอมหัวใหญ่นะ แต่บ่ฮู้ปี๋นี้สมนิมเปิ้นจะเอาไปเยียะน้ำหอมก่อนะเจ้า ปี๋แล้วนะ โอ้ สุพรรณเอาไปไว้ยังหลายอะเจ้า ไปไว้ได้วันสองวันนี่ก็ ทีนี้สุพรรณว่าจะเอามากิ๋น ไปเซาะผ่อบ่มีนะเจ้า แกเอาไปเยียะน้ำหอมมาไว้กิ๋นหมดนะเจ้า หอมหัวใหญ่ปี๋นี้ก็บ่มีหัวเน่าหลายเจ้า ปี๋แล้วเน่าอย่างนักเลยนะเจ้า แต่ว่าหัวตี้สุพรรณปลูกอยู่นี่มันจะบ่ใหญ่เหมือนตี้เขาปลูกแบบขายเนาะเจ้าเนาะ ตี้เขาขายนั่นหื้อดีก็เขามาพ่นยาหื้อดี เขาก็ใส่ปุ๋ยอยู่จะนั้นนะเจ้า แต่ตี้สุพรรณปลูกนี่ก็บ่ค่อยได้พ่นยานะเจ้าเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายนะเจ้า ปี๋นี้ก็ปอได้กิ๋นอยู่เจ้า หอมหัวใหญ่ นี่ งามๆ เลยเจ้า ถอนเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปี๋นี้นะ ตี้ปลูกไว้กิ๋นนี่เนาะ นะเจ้า หัวงามๆ เลย ว่าละ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เจ้า อันนี้เป๋นสีม่วงนะเจ้าเนาะ นี่มีสองแบบนะเจ้า สีม่วงกับสีธรรมดานะเจ้า หอมหัวใหญ่ ปลูกไว้กิ๋นเจ้า ตี้สุพรรณก็เริ่มถอนแล้วนะเจ้า ถอนแล้ว จะเก็บไว้แล้วนะเจ้า เพราะว่าฝนจะตกนะเจ้าเนาะ ถอนเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเก็บใส่กระสอบขึ้นเอาไปไว้บนปู้นนะเจ้า บ้านเฒ่าแก่ปู้นนะเจ้า มันจะมีตี้ไว้อยู่หั้นน่ะ ไว้ตวยกระเทียมตี้สุพรรณเกยมัดปุกเอาไปห้อยไว้นั่นน่ะเจ้า สุพรรณจะเอาไปอันตากไว้ตังปื้นหั้นน่ะเจ้าเนาะ เก็บใส่ไว้นี่ เดี๋ยวแฟนสุพรรณมา จะเอาหื้อยกใส่รถขึ้นไปนะเจ้า สุพรรณก็จะแยกเอาไปไว้กิ๋นสักหน้อยนะเจ้าเนาะ ลำนะเจ้า หอมมันสีม่วงนี่นะ สุพรรณว่าลำเจ้า แบบนี้บ่เอานะเจ้า ทิ้ง ทำไมถึงทิ้งนะ สุพรรณจะพาผ่อเนาะเจ้าเนาะ อันนี้มันมีดอกขึ้นมานะเจ้า เป๋นลำต้นขึ้นมาเนาะ เนี่ยเจ้า มันจะเป๋นแก๋นแบบนี้เนาะ มันบ่อร่อยนะเจ้า เนี่ยเจ้า แต่มันก็กิ๋นได้อยู่นะเจ้านี่นะ เนี่ยเจ้า ในหอมสีม่วงก็จะเป๋นลักษณะแบบนี้เลยเจ้า เนื้อมันจะหวานกรอบนะเจ้า กับลาบลำเน่อ กิ๋นได้อยู่นะเจ้า แต่ว่าเขาบ่ค่อยนิยมกิ๋นกั๋นเนาะ เขาก็จะทิ้งนะเจ้า เพราะมันหลาย <laughs> ถ้าบ่มีเขาก็กิ๋นอยู่อะเจ้า สุพรรณก็ว่าจะส่งเม็ดไปหื้อแม่ตังบ้านปลูกผ่อนะเจ้า รออันจะเข้าหนาวนี่แหมกำก่อนจะส่งเม็ดไปหื้อแม่ลองปลูกผ่อ เพราะว่าตังบ้านสุพรรณก็เยียะเกษตรนะเจ้าเนาะ ลองเอาไปปลูกผ่อ ปลูกง่ายนะเจ้า แค่ว่าเพาะหื้อมันเป๋นต้นกล้าเรียบร้อยก็ไถแล้วก็คลุมแป๋งปลูกเลยเจ้า ปลูกแบบง่ายแล้วก็ติดง่ายพร้อมนะเจ้า แม่จะเอาหดน้ำหื้อมันจุ่ม มันก็ติดแล้วนะเจ้า หอมตั๋วนี้นะ ปลูกง่ายขนาดนะเจ้า ปี๋นี้หอมหัวใหญ่หัวงามเจ้า งามกว่าปี๋แล้ว ปี๋ซืนนะเจ้า ปี๋นี้หัวใหญ่ดีนะเจ้า หัวงามเนาะ เพราะว่าฝนตกดีตวยนะเจ้า ปี๋นี้นะ สุพรรณบ่ได้ใจ๊หอมแดงนะเจ้า เวลาอันใส่ต๋ำน้ำพริกตี้เฮาจะใส่แก๋งนะ สุพรรณใจ๊หอมหัวใหญ่ตั๋วนี้อะเจ้า เอาใส่แตนหอมแดงบ้านเฮานะ มันก็กลิ่นรสชาติก็คล้ายๆ กั๋นเนาะเจ้าเนาะ แต่ว่าหอมแดงอันน้อยๆ เนี่ย มันจะกลิ่นแฮงกว่าหอมหัวใหญ่หน้อยนึ่งอะเจ้า สุพรรณก็ใจ๊ตั๋วนี้เลยนะเจ้า ต๋ำใส่น้ำพริกนะเจ้าเนาะ พริกแก๋งนั่นนะ ก็ง่ายดีเจ้า สุพรรณก็จะลากมาวางก๋องไว้เนี่ยเจ้า รอแฟนสุพรรณมาเนาะ จะหื้อยกใส่รถไปเลยนะเจ้า ก็หนักอะละนะเจ้า หันแบบนี้นะ ใส่กระสอบ บ่หื้อใส่หลายเด้อเจ้า เดี๋ยวแฟนยกมันจะหนักนะเจ้าเนาะ ใส่มาฮ้ายมาดีเนี่ยเจ้า ใส่ปอยกได้นะเจ้า เก็บหอมหัวใหญ่เสร็จเรียบร้อย สุพรรณก็จะมารื้อผ้ายางออกก่อนนะเจ้า แล้วก็แป๋งกระเทียมก็มีอยู่หั้นนะ ยังบ่ได้รื้อผ้ายางเลยนะเจ้า สุพรรณก็จะทำก๋านรื้อผ้ายางออกหมดนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวสุพรรณจะหื้อเฒ่าแก่เปิ้นมาปั่นเอา ขี้งัวหยังมาใส่นะเจ้า ปั่นดินไว้นะเจ้า เพื่อตี้จะฆ่าหญ้าตี้มันออกนั่นนะเจ้า เดี๋ยวถ้าเฮาละไว้มันก็จะเป๋นดอกเป๋นหน่วย มันก็จะร่วงลงนี่ก็จะนักขึ้นติ๊กๆ อะเจ้า หญ้าหมู่นี้นะ ก็จะรื้อเอาผ้ายางหมู่นี้ออกหมดอะเจ้า เก็บหื้อเป๋นตี้เลยนะเจ้า ผ้ายางนี่นะ แล้วสุพรรณก็จะหื้อเฒ่าแก่เปิ้นมาไถนะเจ้า นายต้นก็มาแล้วนะเจ้า จะหื้อยกเอาไปขึ้นไปไว้ปู๊นนะเจ้า บ้านเฒ่าแก่ปู๊นนะเจ้า ตี้เกยไว้สลวดนั่นน่ะ
เอาไปกินหรือเปล่า
ไม่แล้ว
เจ้าหัวใหญ่เนาะ
<laughs> มีก๋านเรียกหัวใหญ่พร้อม เลือกเอาไว้แล้วหั้นถุงนึ่ง เอาไว้บ่หลายเด้ ไว้หลายมันเน่า กิ๋นบ่ตัน เปิ้นจ้างเอาไปเยียะน้ำหอมนะ แล้วก็บ่หันกิ๋น <laughs> ถ้าแล้วเอามือก็บ่กิ๋น บ่อยาก
บ่ได้ตัดบ่
บ่ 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 เอาไปตังนั้นแหละ
เอาไปตัดเนาะ
เออ นะ ใส่กระสอบไป